สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety Tv ครับก็ความเคลื่อนไหวตอนนี้เกี่ยวกับข่าววันช่วงนี้ผมก็อัปเดตข่าวเมืองทองถี่พอสมควรนะ ตอนนี้ก็เมืองทองนะครับก็เตรียมที่จะดึงสามแข้ง สู่ทีมนะครับผมแทนอดิศรแล้วก็สารัชอยู่เย็นน่าจะเป็นนักนักเตะดาวรุ่งนะเท่าที่ผมเห็นเนี่ย มาดูรายละเอียดของข่าวนะเขาบอกว่ากิเลนผยองตก เตรียมนะครับผมดึงสามนักเตะที่ปล่อยยืมตัวกลับมาใช้งานประกอบไปด้วยวงศกรพีรพงษ์แล้วก็สรัญยูนั่นเองนะครับเพื่อจะทดแทน การจากไปของอดิศรและสารัชอยู่เย็นนั่นเองนะครับอืม เอส ซี จี เมืองทอง ยูไนเต็ดทีมชั้นนำแห่งศึกไทยลีกหนึ่งเตรียมดึงสาม นักเตะที่ปล่อยยืมช่วงก่อนเปิดฤดูกาลกลับสู่ไทยลีกอีกเอ่อกลับสู่ทีมไม่ใช่กลับสู่ไทยลีก กลับสู่ทีมอีกครั้งหนึ่งประกอบไปด้วยวงศกรชัย ชัยกุลเทวินนะครับแล้วก็พีรพงษ์ปัญญานุมาศนะครับผม ปัญญานุมาพรโอ้โหชื่อยาวนะครับผมแล้วก็สรัญยูพลางวันนะเพื่อแก้วิกฤตนะครับที่สโมสรปล่อยผู้เล่นตัวหลักออกไปหลายรายนั่นเองนะครับพลว่ากิเลนผยองนะครับก็ตัดสินใจปล่อยอดิศรพรหมรักนะครับกองหลังตัวเก่งนะครับไปให้กับท่าเรือแล้วก็รวมถึง สารัชอยู่เย็นมิดฟิลด์กัปตันทีมนะครับที่โยกไปเล่นให้กับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับทำให้แฟนบอลเหล่าสาวกเหล่าสาวกกิเลนผยองก็ช็อกพอสมควรนะโดยพวกเขายังไม่มีสัญญาณที่จะ ได้นักเตะบิ๊กเนมรายใหม่เข้ามานะครับทำให้เตรียมดึงสามผู้เล่นดาวรุ่งนะสามผู้เล่นดาวรุ่งนะครับที่ปล่อยยืมตัวไปก่อนหน้านี้กลับมาใช้งานแก้แก้ขัดไปก่อน <laughs> ในข่าวมันบอกว่าไปแก้ขัดไปก่อนนะ <laughs> งงเลยน่าจะดันดันเด็กอะคาเดมี่ขึ้นมานะ ที่จริงอะเนาะอืมโอเคครับก็มาอัปเดตข่าว สั้นๆให้ท่านผู้ชมนะความเคลื่อนไหวของ กิเลนผยองนะจะที่จะดึงสามนักเตะดาวรุ่งมาทดแทนนะฮะนักเตะที่ขาดหายไปเนาะอืม ก็ โดยสามดาวรุ่งดังกล่าวนะก็มีวงศกรนะครับก็เป็นกองกลางที่ปล่อยไปให้ไปอยู่กับนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ด้วยวัย ยี่สิบสาม ปีแล้วก็พีรพงษ์มิดฟิลด์วัย ยี่สิบสาม ปีและสรัญยูในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟนะครับผม โดยสองรายหลังนะก็เป็นแข้งดาวรุ่งที่ทีมปล่อยให้อุดรธานีนะครับทีมในระดับไทยลีกสองยืมใช้งาน ซึ่งสโมสรจะเรียกตัวกลับมาในเร็วๆนี้ เพื่อเก็บตัวฝึกซ้อมเตรียมทีมก่อนลงเล่นในนัดที่ห้าระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสาม กันยายนนี้นะครับผมสำหรับ เอส ซี จี เมืองทอง ยูไนเต็ดณตอนนี้ก็รั้งอันดับที่เจ็ดของตารางคะแนนนะครับในไทยลีกณเวลานี้ลงเล่นไปแล้วนะครับผมสี่นัดชนะสองแพ้สองครับมีหกแต้มนั่นเองครับสวัสดีครับ